จับตาฮิซบุลเลาะห์แก้เกม หลังอิสราเอลทุบระบบสื่อสารอัมพาตวันที่ 20 กันยายน 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ก่อนคุยกันถึงสถานการณ์ร้อนวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แอดไปที่ Thai Move _Institute ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้า ไปช่วยกันแท็กที่นั่นนะคะ เพื่อว่าจะได้เท่าทันเหตุการณ์สถานการณ์ร้อนในจุดว่าไฟทั่วโลก ซึ่งกระทบต่อประเทศของเราและชีวิตของเรายังไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ มาดูกันวันนี้หลังจากเหตุการณ์อื้ออึงเมื่อวานนี้ศึกใหญ่เปิดฉากฉะกันเดือดแล้วนะคะ ระหว่างอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์แห่งเลบานอน แต่มันอาจจะไม่ใช่แค่กลุ่มฮิซบุลเลาะห์มันขยายวงไปสู่เลบานอนทั้งประเทศ และพันธมิตรต่างๆ แน่นอน ปฏิบัติการ cyber attack ของอิสราเอลและสหรัฐต่อกลุ่มฮิซบุลเลาะห์แห่งเลบานอน ไม่ได้กระทบหรือส่งผลสะเทือนกับฮิซบุลเลาะห์เท่านั้น แต่มันไปถึงพลเรือนด้วย พลเรือนเลบานอนบาดเจ็บล้มตาย 2 วันของปฏิบัติการ cyber attack ทำลายหรือระเบิดเครื่องมือสื่อสาร วันแรกก็เป็นเพจเจอร์ คนบาดเจ็บล้มตายนับพัน เสียชีวิต9 คน แต่บาดเจ็บ 2,000 กว่า วันที่ 2 จัดอีก คราวนี้ไม่ใช่แค่เพจเจอร์นะคะ อุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ แม้แต่ fingerprint และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ระเบิดอีก เป็นหลายร้อยเมืองนะคะ หลายร้อยจุด ไม่ใช่แค่เมืองเดียว อย่างที่อิสราเอลอ้างว่าโจมตีเฉพาะกองทหารฮิซบุลเลาะห์มันไม่ใช่ค่ะ วันแรกเนี่ยเด็กผู้หญิงอายุ 12 นะคะ เสียชีวิต วันที่ 2 อีก รวมแล้วนะคะ 2 วันติด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 37 ราย บาดเจ็บ 3,000 ราย ในนั้นมีผู้หญิงและเด็กและไม่ใช่ทหาร แน่นอนมีทหารแน่ เพราะว่าทหารฮิซบุลเลาะห์ใช้เพจเจอร์เยอะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกคนในวันนั้น แต่วันที่ 2 ไม่ใช่เพจเจอร์แล้ว สารพัดเลย เรื่องนี้สร้างความตกตะลึง ไม่ใช่เพียงฮิซบุลเลาะห์หรือเลบานอนนะคะ ทั้งโลกซึ่งใช้อุปกรณ์การสื่อสารของตะวันตก ก็ตกอกตกใจหวาดระแวงตื่นตระหนกกันไปทั่วเช่นกัน เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ส่งผลสะเทือนหลายด้านนะคะ ประการแรก ส่งผลดีต่ออิสราเอลแน่นอนค่ะ สามารถปิดการสื่อสารของฮิซบุลเลาะห์ทำให้การประสานงานเป็นอัมพาตไปชั่วคราว เขาไม่ได้เสียชีวิตทั้งหมด ทราบว่า พลีชีพประมาณ 12 คน ที่เหลือก็คือพลเรือน หลายคนบอกว่าพลเรือนอะไร คนที่ใช้เพจเจอร์มีแต่ทหารฮิซบุลเลาะห์นั่นเป็นคำพูดของอิสราเอล เหมือนบอกชาวปาเลสไตน์ทุกคนเป็นฮามาส การสังหารหมู่ การทำลายชีวิตผู้หญิงและเด็กและคนชราเป็นเรื่องที่ชอบธรรม คิดแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ ลองทบทวนดูนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกัน ครั้งนี้ อิสราเอลเลือกใช้วิธีวานอีกเช่นกัน เพราะไม่ใช่แค่เพจเจอร์ซึ่งฮิซบุลเลาะห์ใช้ แต่อุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ ซึ่งชาวบ้านใช้ ไม่เว้นแม้แต่แผงโซล่า แผง การ fingerprint อะไรเหล่านี้ อะไรที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มาจาก ยุโรป จึงน่าหวาดระแวงและน่าตื่นตกใจ แน่นอนค่ะ ข่มขวัญประชาชนเลบานอน เสียใจอยู่นะคะ แต่ไม่อาจข่มขวัญทหารของฮิซบุลเลาะห์ค่ะ ประการต่อมา ผลเสียต่ออิสราเอลเองและสหรัฐด้วย การบุ่มอุปกรณ์สื่อสารและอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดทำให้ผู้คนต่างตื่นรู้ว่าเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดของตะวันตกนั้น อันตรายถึงกับชีวิตได้ มีโอกาสกลายเป็นระเบิดสังหารที่ถูกนำมาใช้เพื่อประหัตประหารผู้ใช้มัน ในฐานที่เป็นฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมจำนน หรือบางทีก็เป็นคนกลางๆที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ทำให้เครดิตความเชื่อถือในผลิตภัณฑ์ของสหรัฐและตะวันตก ตกต่ำสุดขีดแน่นอนค่ะ อีกประการหนึ่ง ถือเป็นอาชญากรรมและการก่อการร้ายอย่างชัดเจน ละเมิดกฎหมายสงครามที่อิสราเอลลงนามไว้อย่างสิ้นเชิงนะคะ สนธิสัญญาเจนีวาระบุชัด อิสราเอลลงนามแล้วด้วย งานนี้คือไม่เลือกวิธี มันก็มีเหตุทำไมจึงไม่เลือกวิธี ถ้าอิสราเอลเหนือกว่าทำไมต้องใช้วิธีการก่อการร้าย หรือบอกว่าฉลาดเกมโกง อะไรก็ได้ถ้าจะชนะ แต่กฎรวมกฎสากลเขาไม่ยอมรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งไหนก็ตาม นานาชาติออกมาประณามหนักไม่ใช่แต่ประเทศมุสลิมนะคะ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ต้องเปิดประชุมฉุกเฉินวันนี้แหละค่ะ เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ การโจมตีพลเรือนด้วยเครื่องมือสื่อสารอย่างจงใจของอิสราเอลและผู้เกี่ยวข้อง มันบ่งชัดเจนคือพฤติกรรมอาชญากรรมนะคะ ประการสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ได้ส่งสัญญาณเตือนให้เหล่าพันธมิตร Resistance หรือมหาอำนาจโลกหลายขั้วตระหนักรู้ว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ กับทหารและประชาชนของประเทศที่เป็นฝ่ายตรงข้ามสหรัฐและพวก จะมีการทบทวนและเข้มงวดเรื่องนี้กันอย่างจริงจังทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่แค่ที่เลบานอน นั่นคือปฏิบัติการของอิสราเอลและสหรัฐส่งผลเสียมากกว่าผลดี ที่คิดว่าฮิซบุลเลาะห์จะกลัวเหรอ ไม่มีทาง แน่นอนประชาชนอาจหวั่นหวาดคิดว่ารัฐบาลเลบานอนจะโทษฮิซบุลเลาะห์เหรอ ไม่ใช่ ทุกคนชี้หน้ามาที่อิสราเอลและคนที่อยู่เบื้องหลังว่าเป็นอาชญากรรมเป็นการก่อการร้ายนะคะ สภาอิสราเอลกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติการโจมตีฮิซบุลเลาะห์ครั้งนี้ได้รับอนุมัติด้วยเพื่อส่งผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลกลับบ้านทางเหนือและให้กดดันฮิซบุลเลาะห์ยกเลิกการต่อสู้หนุนช่วยปาเลสไตน์แม่ ทั่วไปจังแต่ระบุว่าให้ส่งคนกลับภาคเหนือถามชาวบ้านหรือยังนู่นเขาเพ่นหนีกันหมดแล้วดูเหมือนว่าผลมันกลายเป็นตรงกันข้ามนะคะปรากฏการณ์แนวรบอิสราเอลเลบานอนเริ่มจัดใหญ่กันแล้วค่ะซัดกันหนักแล้วที่ชายแดนทางเหนืออิสราเอลส่งบินรบถล่ม3เมืองเลบานอนตอนใต้เคลื่อนพลรถถังประชิดชายแดนแล้วมีปะทะประปรายนะคะแต่ยังไม่ใช่ยกทัพลุยกัน2ประเทศแต่รถถังประชิดชายแดนแล้วมีปะทะปะปายด้านฮิซบุลเลาะห์เปิดฉากโจมตีฐานทัพทหารและนิคมอิสราเอลทันทีหัวหน้านิคมเมทูลาออกมาโวยวายบอกว่าการโจมตีของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ครั้งนี้รุนแรงมากและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนักรบต่อต้านฮิซบุลเลาะห์ได้ดำเนินการปฏิบัติการทั้งหมดเมื่อวานนี้นะคะแค่จากช่วงบ่ายเท่านั้น17 ครั้งจนถึงคืนวันพฤหัสบดีงัดขีปนาวุธปูพรมนิคมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะฐานทัพและค่ายทหารทางเหนือแหลกยับส่งผลให้ IOF ดับเจ็บเพียบรายงานเบื้องต้นตอนบ่ายดับไปแล้ว2เจ็บ16ตอนค่ำและเช้าวันนี้ยังไม่มีรายงานก่อนหน้าที่จะลุยกันเดือดเนี่ยผู้นำฮิซบุลเลาะห์ซัยยิดฮัสซันนัสรุลเลาะห์ปราศัยค่ะท้าทายอิสราเอลเลยแน่จริงก็ใส่มาเข้ามาเขากล่าวปราศัยว่าอิสราเอลโจมตีอุปกรณ์สื่อสารไม่ใช่ล็อกเป้าแค่ทหารของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์แต่หว่านไปทั่วส่งผลถึงพลเรือนเลบานอนอย่างไม่เลือกหน้าโหดร้ายมากและเท่ากับการประกาศสงครามซึ่งทางเราพร้อมจัดให้นี่ไงอะคะไม่ใช่หดหู่หวาดกลัวเลยท้าเลยทีนี้ท้าทายว่าถ้ากล้าส่งคนอิสราเอลกลับทางเหนือดูก็จะรู้ว่าจะเจอกับอะไรแล้วก็ส่งทหารมาเลยพร้อมให้คำมั่นว่าจะเอาคืนอย่างสาสมไม่ได้อ่านให้ฟังหมดยาวนะคะสองหน้านู่นแต่เนื้อหาใจความคือเช่นนี้นอกจากไม่กลัวแล้วท้ารบด้วยประกาศชัดว่าจะไม่หยุดช่วยปาเลสไตน์เลขาธิการกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เน้นย้ำว่าเป้าหมายของกลุ่มยึดครองอิสราเอลจะล้มเหลวไม่ว่าจะดำเนินการอย่างไรก็ตามเขาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีด้วยเพจเจอร์และอุปกรณ์สื่อสาร2วันคืออังคารและพุธนัสรุลเลาะห์วิพากษ์วิจารณ์ความเป็นผู้นำของเนทันยาฮูกับกัลแลนนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะกำลังจะถูกปลดเกิดศึกซะก่อนเลยได้อยู่ต่อโดยกล่าวว่าพวกเขาเป็นผู้นำที่เห็นแก่ตัวไร้ระเบียบและโง่เขลาโอ้ว่าซะเจ็บเลยนะคะอย่างนี้เนทันยาฮูก็ยิ่งกริ้วใหญ่สิ นัสรุลลอฮ์บอกว่านี่แหละจะนำการยึดครองของอิสราเอลไปสู่เหวลึกและการล่มสลายของวิหารที่3วิหารที่3ที่นัสรุลลอฮ์พูดนั่นก็คือเป้าหมายลึกของอิสราเอลนะคะต้องการสร้างวัด3ทับมัสยิดอัลอักซอซึ่งสายเยเบนกุยเนี่ยออกมาแฉออกมาเปิดเผยตลอดเวลาว่าให้ถล่มมัสยิดอัลอักซอเพื่อจะสร้างวัด3ใหม่เขาก็รู้กันหมดแล้วในนานาชาติแล้วก็ฝ่าย Resistance ฝ่ายโลกมุสลิมด้วยตั้งใจจะทำลายมัสยิดอัลอักซอนั่นเองผู้นำขบวนการต่อต้านฮิซบุลลอฮ์ให้คำมั่นว่าอิสราเอลจะต้องเผชิญกับการตอบโต้อย่างรุนแรงทั้งในลักษณะที่คาดเดาได้และคาดเดาไม่ได้การตอบโต้จะยุติธรรมและน่าฉงน เริ่มแล้วนะคะสงครามระลอกใหม่ที่อิสราเอลทีม Kick Off ให้ความสำคัญมากเพื่อเบี่ยงเบนความจริงที่หน้างานปาเลสไตน์ว่าตนและทีมเหยี่ยวล้มเหลวไม่อาจสยบขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์ได้จริงตามที่กล่าวอ้างขณะที่แรงบีบภายนอกจากคำสั่งของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่สั่งให้หยุดยึดครองคืนดินแดนจ่ายค่าชดเชยอันนี้แรงนะคะก็กดดันมาด้วยสหรัฐชักนิ่งเพราะว่านี่คือมติของประชาคมโลกซึ่งสหรัฐปฏิเสธไม่ได้คัดค้านแค่14นะคะต่อ124สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เนทันยาฮูและทีมเหยี่ยวของเขารอคอยไม่ได้อีกแล้วจึงต้องเร่งเปิดฉากเมื่อเปิดฉากแล้วก็ต้องลุยสิคะหมายถึงว่าอิสราเอลเปิดเกมเริ่มก่อนถือเป็นผู้รุกรานค่ะและยังเลือกใช้วิธีก่อการร้ายต่อพลเรือนอีกทำให้เลบานอนมีความชอบธรรมที่จะตอบโต้ไม่ใช่แค่โดยกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เท่านั้นรัฐบาลเลบานอนกองทัพแห่งชาติของเลบานอนก็ประกาศร่วมด้วยเพราะนี่คือการรุกรานจากภายนอกชัดเจนนอกจากนี้ยังมีกองกำลัง Resistance รอบทิศรออยู่อีกเพียบค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานรับใช้ประเทศชาติประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเข้าใจและสนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ